โอเคก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอินุจากช่อง Un Duck Glue นะครับผมตอนนี้อยู่ใน game 7 Days to Die ในวันที่ 7วันนี้แหละเป็นวันที่ตัดสินเราว่าเราจะอยู่เราจะไป เฮ้ย
พอเครียด
มีตัวอะไรไม่รู้มาทักทายกูอยู่ข้างบ้านในวันที่เปิดคลิปเลยงั้นเหรอพี่มึงเตรียมดิกูได้ยินเสียง เก็ตไป เฮ้ยตัวกี้นี่ เอ้ย ที่อยู่ๆแม่ง อันนี้มาเลย
เปิดมาก็เจอเลยว่ะ
เอ้ยมึงทักทายกูวันที่ 7เลย
เอ๊ เอ๊
เชี่ย
ว่าพี่อู๊ดแม่งลืมทำบางอย่างเลย
ทำอะไร
มึงลืมเชิญพวกกูเข้าตี้พี่
อุ้ยเฮ้ยพี่พาเลทว่ะพาเลทอยู่บ้านเรา
เออเอาไปเคลียร์ก่อนเอาไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยว
มึงแอดเข้าตีก่อนเดี๋ยวกูยิงมึงเข้าคอมึงตายอีก
ไปเคลียร์ก่อน แอดก่อนไอ้วินอย่ากดชวนดิพี่ต้องชวนมึงดิ
กลางหัวไอ้น้อง ลากหัวคมๆยิงจริงมีปืน
โอ้ เจ๊มาว่ะ มีเจ๊มาว่ะ
เยอะอย่างนั้นนะเนี่ย
เยอะดิสองตัวข้างหลัง
โดนหัวไปสอง
อุ้ยของดอก
โดนหัวไปสองทีไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไงละเปิดเลย กดเปิดกดเปิด <laughs> เฮ้ยกระสุนปืนคุ้มค่า
เอ้า
เทคออ
เอ๊ะ เดี๋ยวดูดิแป๊บนึงเราจะทำอะไรกันต่อ
กล่องข้างบ้านมีอะไรเนื้อเน่า
วันนี้เราก็ตุนกระสุนไปเลยนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปแคมป์ตรงนั้นรัวๆ
ใช่ครับเนื่องจากวันนี้มันเป็นวันที่7ผีมันจะมาบุกบ้านเราอย่างมากเพราะงั้นเราต้องการไปหาแคมป์ละ วันนี้เรามันคือสงคราม
โมโลทอฟพกไปให้หมดมีของอะไรก็ จัดแจงให้เรียบร้อย
ตรงนู้นมีกล่องหรือยังล่ะ
ไม่มีพกไปหมด
งั้นก็ต้องเตรียมกล่องไป
กระสุนนะพกไปเราลุยยาวอยู่แล้ววันนี้
Water 10
แกก็ พอพี่ตุนเข้าตัวไว้ละเรียบร้อยก็เดี๋ยวแกก็ตุนเอาเลยแล้วกันว่าจะเอาอะไรไป
เอมีคนอู้งานว่ะ
กำลังหาของอยู่ ใจเย็น
ตี
ใจเย็นน้องชาย กำลังหาของในตัวอยู่
ไปเหยียบตรงนั้นแล้วล่วงนะกูจะหาให้
โอ้ฝีมือแล้วกูอ่ะ ฝีมือ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อ๋อพี่บอมกูรู้ละมันมีไหนเว้ยคอนปอนอ่ะ
อยู่ไหน
นี่ไอสัตว์
โอเคอัปเกรดฐานให้นั่นแน่นหนา
มึงไม่อาจเอาค้อนปอนมากดอัปเกรดได้สัตว์
<laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงทุบทีที่โคตรสยองเลยอ้ว
ไก่ โอเคตอนนี้ เราก็รอมันจะมาถึง2 ทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชมต่อจากนี้ความมันจะเริ่มขึ้นไปแล้ว
ได้เวลาจุดคบ
เฮ้ย
เชื้อไฟ
ฟ้าผ่า
เพิ่มแสงสว่าง
ฟ้าแดงเลอ
เอ้ยมีนี่ไหมซ่อมตรงนี้หน่อยดิอัพเก็บมาเป็นไม้ตรงนี้หน่อยสิผมจะยืนเผื่อผมยืนตรงนี้ได้ ยืนยิงตรงนี้ได้เลย
ไหน
ไหน
ไอ้มันเป็นไม้อยู่ตรงกลางเนี่ย ซ่อม
จัดให้
พี่วุฒิเราอาจจะยืนตรงนี้ได้นะพี่ แคมป์เลย
กันบอก มันต้องกั้นนิดนึงนะเดี๋ยวร่วงไอ้เหี้ยเดินเดินกันเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
เอ้ยฟ้าผ่าละค่อนข้างแรง
มันวาง
ผีมามรสุมเข้า
มันวางได้มาก มันวางบล็อกได้มากสุดถึงช่องนี้นะ เพราะว่าถ้ากูแปะบล็อกอีกบล็อกหนึ่งใช่ไหม
น้ำหนักเกิน
มันมีโอกาส ไงกูกำลังพูดอยู่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยยุทธมึงนี่ ไอ้เหี้ย
กูกำลังพูดเลยพี่ ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดกูเผลอวางบล็อกตรงนี้หรือมีใครทำอะไรบล็อกตรงนี้
ไอ้เหี้ย
มันอาจจะพังทั้งแถบเลย
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยวิ่งไม่ได้
กูก็วิ่งไม่ได้ไอ้สัตว์กูขาหักเหมือนมึงอะแหละ เข้าร้านพิซซ่าเลยโอ้ย
1 hour later.
เอียบเลยฮะ
เอาแล้ว
วันที่7นี่แม่งเป็นวันที่แบบ ไปไหน ลัมเบอร์แจ็ค <laughs>
กูยิงอยู่เนี่ย
เออคนมี Molotov มาใช้หน่อย
ลาไอสัตว์
มา
เออนะอย่างน้อยก็ได้ช็อตเด็ดช็อตฮาแล้วไอ้เหี้ย
มัน
ไอ้เหี้ย
จำนวนมันน้อยจำนวนมันน้อยจำนวนมันไม่เยอะก็เลยยังไม่ปา ไม่คุ้มไม่คุ้ม
โอเคเดี๋ยวผมเล็งชั้น2ไว้เดี๋ยวมันหลุดมาชั้นนี้เดี๋ยวผมยิงให้ กูก็เข้าใจนะเว้ยเพราะกูมีกันแค่3คนทั้งเมืองอ่ะมึงมาซะเป็นโปรลดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษเลยไอ้เหี้ย
ลดแลกแจกแถมแจกสมบัติ นึกว่ามันทำเงินโฮมโปรเซลไอ้เหี้ย งานเฟอร์นิเจอร์แอนด์แฟร์ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยขว้างแล้วติดข้างบนในสัตว์กูอย่างชอบเลยโมโลตอฟ
เนี่ย
เผากูอีก game หมา ร่างกายกูคงกระพันมากเลยกูโดนไฟเผาแล้วกูไม่เป็นที่อะไรเลย
<laughs> เป็นอะไรเป็นชายชาตรี
แค่หิวน้ำ แค่หิวน้ำ
ใครมันโยน Molotov แล้วลืมจุดเปล่าวะน่ะทำไมคนอื่นมันระเบิด
ไม่ สอง step สอง step
สอง step สอง step
ให้มันเผาแรงขึ้น
two step
เฮ้ยกูไม่เห็นนกเอี้ยงเลยมีไหนวะ ตัวนก top form ขนาดนี้มันมาได้ไง
อืม นกกระปูด <laughs>
เออทำไมมันน้อยอย่างเลย
อืม
มาเยอะกว่านี้อีกสิกูยังชอบเลย
อย่าไปท้ามันดิ
เออกูท้าเลยแหละกูท้าทาย
<chuckles>
<laughs> อย่าไปท้ามันดิว่าจะไปสะดวกกันหน่อย
อ่ะ กูท้าทายอำนาจมืดอยู่แล้วพี่
อ่า มีแค่7วันแรกเอง
7 วันแรกยังขนาดนี้7 วันต่อไปจะขนาดไหน
อะไรเขียว
ไอตัวพ่นอ้วก
มนุษย์เรืองแสง
ไอ้มันปา Molotov ติด
ไอ้เหี้ย กูเกลียดอ่ะ hitbox มันติดอ่ะ
กูอีกแล้ววะ
hitbox มันติดอ่ะพี่มึงเข้าใจไหมกูขว้างเลยหัวมึงด้วยแตกใส่หัวมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
game หมา
ตกโยน Molotov แล้วกูไม่เป็นอะไร
ก็คิดถูกแล้วที่หยิบมา
เปล่ากูใช้มาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกไอ้สัตว์ กูยังชอบเลย ไม่ใช่ Hello World แต่เป็น Hello Game ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ Hello World ไม่ใช่ Hello Game Hello ซอมบี้
เด้ง
เข้าไป
ใครปาไปลงไอ้เหี้ยนั่นวะลงข้างล่างว่าไม่โดนอะไรสักตัวเลยสัตว์เปลืองชิบหายเลยเหี้ย
กูเลยแหละ <laughs> มันติดขอบ
ไอ้เหี้ยโคตรเปลืองเลยเหี้ย
มันติดเหลี่ยมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโดนทีก็ออนไลน์เอ
หมดละทั้งระเบิดทั้ง Molotov
ผมยังเหลืออีก
เหลืออีก6 ลูกของพี่
เยอะเลย ผมยังเหลืออีกตั้งหนึ่ง stack ใช่นะ
Animal Bullet
เอาไอสัตว์เยี่ยม มุมนี้ซ้ำร้ายเลยสัตว์ปลาไม่โดน
Molotov
อืม
บนหัวกูอีกแล้วสว่างเลย
อืม สว่างกระจ่างใจมน
แล้วเผาตัวเองอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย
ดีนะเผาตัวเองนะมันไม่มีอะไร
กินน้ำก่อนไอ้เหี้ย
ตีสองจะตีสามแล้วจะตีสามสู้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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราใกล้จะเจอความจริงละ
เผาตรงนั้นแหละทิ้งไว้ กูถือสไนรอแล้วเนี่ย ตีอะไรมึงอ่ะ เอ้ยทำไมรอบนี้ไม่มีนกเอี้ยงเลย
อืม
มัน mark ตำแหน่งศัตรูให้เพื่อนได้เปล่าวะ
<laughs>
ก็สไนยืนยิงเนี่ย
บูมสติ๊ก
เฮ้ยตี 3แล้วทำไมมันง่ายอย่างงี้วะ ลงเลยไหม
เอาถ้ามึงไม่อยากง่ายก็แค่ลงแค่นั้นเอง
<laughs> ลงเลยไหมฮะ กลัวทำไมผีอ่ะนี่เมื่อเรามีปืน
กูยังไม่ลงแน่ๆไอ้เหี้ยขากูยังหักอยู่
2 นาทีไอ้เหี้ยอย่าไปซีเรียสอะไร
<laughs> อีก10 นาทีติดมึนด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะมี
โอ้โฮ
ติดมือเหรอ
เออ
เอายาพาราไป
กูเหลืออีก 25 นาทีอะกูคงวิ่งไม่ได้หรอก
เอายาพาราไป
มีอยู่ไม่ได้กินยาเพิ่งสังเกตว่าตัวเองติดมึนด้วย
ติดมือเหรอพาราช่วยได้
ติดมึนมันลดไอ้นี่ด้วยนะลด perk skill เราไปหนึ่งด้วยนะ
ใช่
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับ game นี้Seven Days to Die วันที่ 7 ก็ค่อนข้างที่จะผีตึงแต่ว่ามีคนตึงกว่าผีไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ค่อนข้างเจ็บปวดเลยแผลยังไม่หาย โอเคครับก็จบกันไปแล้วสำหรับวันที่ 7 นะครับผมก็ ผมกับพี่ๆนะครับผมตั้งใจแล้ววางแผนไปแล้วว่าวันที่ 7 เนี่ย พอถึงวันที่ 7 แล้วเราจะปิดตำนาน Seven Days to Die ไปเลย เอาละครับผม
ตามชื่อเกมเลย Seven Days
ใช่
ครบ7 วันแล้ว
ครบ7 วันแล้ว <laughs> ปิดเลย
7 Day ขาหัก
โอเคหลังจากนี้ก็ติดตามชม ตำนานใหม่ที่เรากันจะไปเปิดกันนะครับผมเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายจ้า